เพื่อไทยเขาออกมาแซะพรรคประชาชนนะฮะว่าอย่าหลงประเด็น อย่าหลงประเทศ อย่าหลงวาทกรรม และอย่าหลงตัวเองดร.พราหมณ์จัดเลยครับ
ประเด็นที่สองที่เพื่อไทยบอกว่าก้าวไกลนี่หลงประเทศนะครับ ก็มีแคมเปญออกมาครับเป็นสสแก้วตาครับสสประชาชนพม่าอย่างเท่ครับนะครับ ขินแก้วตาออกมาปกป้องพม่า พวกเพื่อไทยก็มาแซะว่าไอ้พวกนี้มันหลงประเทศนะครับ บอกว่าดูแลคนไทยแบบสบตา ดูแลพม่าอย่างใกล้ชิดนะครับ
อุ้ย
<laughs> แคมเปญเลยครับเป็นรูปแก้วตาเลยครับ แก้วตานี่ยืนชูสองนิ้วชูนิ้วกลางเลยมั้ง <laughs> อย่างเท่แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะเพื่อไทยก็ต้องถามใจตัวเองเหมือนกันครับ อย่างพวกก้าวไกลเนี่ยเขาไปดูแลชาวพม่า อันนั้นก็ว่ากันไป แต่ส่วนของเพื่อไทยเนี่ยหลงประเทศเหมือนกันไหม ถ้าหากคุณเข้าใจว่าผู้นำของกัมพูชาเนี่ยคือคนสำคัญที่ท่านต้องให้การดูแล ถ้าพี่น้องแลดูจริงนี่เพื่อไทยก็ไม่ได้สนใจอะไรคนไทยหรอกครับหมกมุ่นอยู่แต่ MOU 44 วุ่นวายอยู่จะทำเต็มที่จะทำ MOU 44 ให้ได้ พวกก้าวไกลเนี่ยยังได้แค่สบตาชาวพม่า แต่ว่าเพื่อไทยนี่ดูแลผู้นำกัมพูชา ยิ่งกว่าญาติมิตรผลักดันเขาทุกวิทางท่านฮุนเซนนี่เร่ร่อนไปทั่วโลกเพราะว่าจีนเขาไม่ปล่อยกู้ทำคลองฟูนันเตโชต่อไปไม่ได้ กัมพูชากำลังจะเข้าข่ายล้มละลายครับคุณนุเพราะฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะดิ้นรนเลยเขาต้องหาแหล่งเงินมาใหม่ เห็นไหมเขาถึงได้ไปหาแถวอาหรับแถวตะวันออกกลาง เพราะคนพวกนี้มีความเชี่ยวชาญในการเจาะน้ำมัน เขาเตรียมการไว้แล้วจะเจาะน้ำมันที่ไหนครับ ก็มาเจาะที่ MOU 44 ที่ข้างเกาะกูดเรานี่ไง เพราะฉะนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยครับ ถ้าคุณบอกว่าพรรคก้าวไกลห่วงใยคนพม่ายิ่งกว่าญาติมิตรนะ ก็ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยห่วงใยผู้นำกัมพูชา ยิ่งกว่าประชาชนคนไทยคนไหนๆทั้งนั้น รักกันยิ่งกว่าญาติพี่น้อง เขาเป็นดองกันจริงๆด้วย
ฟังดร.พราหมณ์แล้วแบบว่าปวดใจอะฮะ ปวดใจมากเลยอะมีใครจะดูแลคนไทยพรรคหนึ่งก็ดูแลพม่าพรรคหนึ่งก็ดูแลผู้นำกัมพูชา แล้วคนไทยอยู่ตรงไหนฮะ ไม่มีคนไทยยิงสมการของสองพรรคนี้เลยหรือ
มีครับคุณนุครับมีครับเขาก็เลยหาจุด intersection หาจุดร่วมกันได้ ว่าทำไงเขาถึงจะได้ช่วยกันดูแลคนไทย พวกก้าวไกลเนี่ยเขาดูแลผลประโยชน์ของคนพม่าอย่างเต็มที่นะครับเขาเรียกร้องสิทธิต่างๆให้ชาวพม่า ปรากฏว่าเพื่อไทยก็บอกว่าเราเจอจุดร่วมแล้ว เรามาทำให้พม่า500,000 คนกลายเป็นคนไทย แล้วเราสองพรรคร่วมใจกันดูแลดีกว่า ปรากฏว่าเขาดูแลคนไทยจริงๆ คนไทยคือคน500,000 คนนี้ที่เขาให้สัญชาติกัน เพื่อไทยนั่นแหละเป็นคนให้สัญชาติครับคุณนุส่วนก้าวไกลเนี่ยเป็นคนพามา หลังจากนั้นเขาก็ดูแลคนไทยกลุ่มนี้อย่างเต็มที่เป็นไงครับ นี่ไง ส่วนพวกเราคนไทยโดยกำเนิดเนี่ยถ้ามันเกิดมาก็เป็นคนไทยเองเนี่ยมันไม่มีความหมายมั้งต้องบอกนะครับว่าทั้งสองท่านเนี่ยพากันหลงประเทศจริงๆ